Click on Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่น2นะครับผมกลับเข้ามากันแล้วกับเกมการต่อสู้ไดโนเสาร์นะผมลีกเป็นยังไงบ้างครับ การต่อสู้อสัตว์ดุเดือดที่ใช้นก ประสานพลังในการต่อสู้นะผมไอตัวผมเองนี่ก็เรียกว่าแย่สุดๆเลยทีเดียว <laughs> เรียกว่า GM ทำอะไรวะเนี่ยแต่ว่าก็เมามันนะผมอ่ะลีกหน้ามีน้อง FC บอกว่าเป็นเจ้าคอยาวเหรอมันใช่เหรอไหนขอดูหน่อยเหมือนผมจะเห็นแวบๆว่ามันไม่ใช่คอยาวนะผมมันเป็นสัตว์น้ำหรือเปล่านี่ไงลีกหน้านะผม ก็เป็นเจ้าเพอร์ซิโอซูแคนนะผมแต่เห็นเขาบอกว่าใช้คอยาวในการต่อสู้ใช่ไหม อีกแล้วเหรอ <laughs> เรียกว่าอีกแล้วเหรอแล้วคอยาวเรามันมีเยอะหรือเปล่า คอยาวก็คือกินพืชใช่ไหม หรือว่าคอยาวอย่างเดียวยังไม่เข้าใจนะผมเดี๋ยวผมไปหาดูรายละเอียด มีรายละเอียดไหมขอดูอ่ะ ก็ไม่เห็นมีรายละเอียดอะไรที่จะบอกนะผม ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปดูเว็บนอกเอาก็แล้วกันนะผมอ่ะจากนาทีที่แบบว่าตึงเครียดนะผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นอะไรที่มันไม่ตึงเครียดหรอกอ่ะสรุปผลลีกของผมก่อนแล้วกันนะผมอยู่ rank Dominator อันดับที่85นะมีแต้มอยู่382นะผมจากเมื่อเช้านี้ ผู้รังท้ายมีแต้มอยู่257นะผมซึ่งยังไกลห่างของผมพอสมควรเลยทีเดียว <laughs> อันดับหนึ่งมีแต้มอยู่582นะผมนี่ก็เรียกว่าตีกันแบบสุดกำลังเลยทีเดียว <laughs> แล้วกูจะไปถึงแม่582เนี่ยแต่ยังไงผมก็จะพยายามครอบครอง rank Dominator ไว้นะผมจะไม่หลุดไปจากตรงนี้นะผมอ่ะมาเล่นอะไรที่มันสนุกสนุกเบาๆผ่อนคลายกันดีฝ่านะสำหรับช่วงเวลาอันตึงเครียดนี้นะผมจะเล่นเป็นแพ็คบอสก็แล้วกันนะผมเหลือแค่2ชั่วโมงเองในการชิง Ember นะผม500เนี่ยไม่ได้ปะโอ้ย <laughs> อย่าหาว่าแกล้งกันเลย <laughs> ไม่อยากแกล้งเลยเนี่ยเอาตัวเดียวก็แล้วกันมา ก็ผมต้องการ Ember จะจัดเลยนะผมเพื่อที่จะไปซื้อตัวในนั้นนะผมเสียใจด้วยฉันคงต้องบอกลากันแล้ว <laughs> โอเมก้า09นี่โอเค <laughs> ชนะได้อย่างง่ายดายให้มันรู้กันไปว่าใครคือบอสที่แท้จริงนี่ โอ้โหก็จบแบบแบบไม่คาดฝันนะโอ้โห500 500 500 500นะผม แรน130นะผมไอ้จริงผมก็มีจุดมุ่งหมายอยู่นะผมในการที่ผมเข้ามานะผมตอนนี้ผมก็เลเวล90นะซึ่งทุกคนก็รู้อยู่ในเกมนี้ว่าเลเวล90เราจะปลดล็อกเจ้าตัวนี้กันนะผมนั่นก็คือเจ้า mosasaurus นะผม <laughs> ในที่สุดช่วงเวลาที่ฉันจะปลดล็อกแกก็มาถึงแล้วสินะเจ้ากิ้งก่ายักษ์แห่งท้องทะเลมาลุยกันในฝ่ายนี้ผม ตึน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 เราจะเอาตัวไหนไปเล่นดีวะ <laughs> พูดเลยว่าเราจะเอาตัวไหนไปเล่นดีวะ เราต้องมีเลือดซะหน่อยนะทุกคนต้องมี ก็พอไหวอยู่ 2,100 เลยนะกับ 1,500 เลยนะโหดทุกตัวเลย <laughs> เรียกว่าโหดทุกตัวเลยอ่ะผมเล่นสูตรดีกว่าผมเล่นแผนดีกว่าเชื่อเด็กผมต้องเล่นแผนนะ ผมจะเอาเป็น ต้องเอาเนื้อไปนั่นแหละนะ หรือว่าเราจะไม่ให้เปลี่ยนหนีดีวะ ถ้าเราไม่ให้เปลี่ยนหนีเราเอา เนื้อมันก็เปลี่ยนมาอยู่ดีอะถ้าเราเอาเนื้อมันจะเปลี่ยนอะไรมาล่ะ เออช่างมันเถอะเดี๋ยวบวกกันก็รู้กันเองอะโถ่เอ้ยให้มันรู้ว่าใครมันแกร่งที่สุดกันไปเลยดีกว่า แล้วเราก็ต้องมีน้ำสักตัวหนึ่ง ถ้ามันเปลี่ยนนุกมาก็ดีเนี่ยถ้าเราเอาน้ำไปมันเปลี่ยนนุกมาแน่ๆนะผมเราก็จะจัดการนุกมันอย่างง่ายดายนะ ก็อยากเล่นแผนเหมือนกันนะแต่ว่าไม่สนใจลีลาค่าอีลมใดๆทั้งนั้นนะเพราะว่ากูสู้ได้แน่ๆ <laughs> สู้ได้แน่ๆเราต้องมีพืชสักตัวหนึ่งนะ โอ้โหแข็งแกร่งมากเลยนะฝั่งนู้นอ่ะเราจะไหวแล้วนะมาลุยกันดีฝ่ายนะครับผม ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราชนะคลิปมันจะสั้นมาก ดังนั้นเราต้องแกล้งแพ้หรือเปล่าก็มีประเด็นนะผม คิดว่ามันจะเปลี่ยนตัวไหนมาล่ะแต่มันเปลี่ยนตัวไหนมาเราก็ไม่กลัวทั้งนั้นนะผม <laughs> เพราะเราไม่แพ้ทาสยังไงล่ะแล้วฉันจะชนะแกด้วย stack หนึ่งนี่แหละโนโดเปลี่ยนโอ้โหนึกแล้วว่ามันต้องเปลี่ยนตัวนี้มาลุงเงียบพืชไปตรงกลางก็ดีอะโจมตีหนึ่ง ยังอยู่ได้สบาย <laughs> แต่ฉันเปลี่ยนตัวมาล้มแกได้ไหมล้มไม่ได้นะ <laughs> ยังไม่ได้นะผมป้องกันหนึ่งป้องกันสองเหลือหนึ่งจริงยอมตายก็ได้นะ ก็พอสู้ได้อยู่นะถ้ายอมตายนะผม เอ้ยโจมตีสองเอ้ยเรียกว่าจัดๆเลยทีเดียวอ่ะครบแล้วทีเนี้ยกูยอมตายได้แล้ว <laughs> ทานิโคลากัสบอกกูยอมตายได้แล้วมาเจ็บขนาดนี้แล้วกูตายก็ได้โจมตีสามมีเท่าไหร่ใส่ไม่ยั้งเลยว่ะเอ้ยกระเด็นกระดอนไปเลยนะผมโชคดีนะที่ว่าเราไม่ได้ใช้นุกนะเนี่ย <laughs> เกือบจะเอานุกมาเหมือนกันแต่ว่านุกเป็นแพ้พืชฝั่งนู้นนะผมโอเคเปลี่ยนตัวดูซิโจมตีสองล้มได้ไหมแต่ผมว่าล้มไม่ได้นะโจมตีหนึ่งโจมตีสองล้มไม่ได้จริงๆนะผมโจมตีสามนะผมแล้วก็เก็บ stack ไว้ให้เพื่อนหมดเลย <laughs> เดี๋ยวจะเอา ตัวสุดท้ายไปบวกกับโนโด แล้วดูว่าใครกันแน่ที่จะแข็งแกร่งที่สุดใครกันแน่ที่จะแข็งกร้าวที่สุดโจมตีสี่โดนดิครับอย่างเงี้ย เรียบร้อยลงไปนอนกองเฮ้ย มันไม่เหลือ stack ใช่ไหมน่าจะใช่นะ <laughs> น่าจะใช่น่าจะใช่ เสร็จแล้วงานนี้ โจมตีหนึ่งโจมตีสองนะผมแล้วก็800เหรอโอ้โหรับได้สบายสบาย1 2 3ไปเลย ไม่ได้กันชัวร์เอาชัวร์นี่นะ เพราะ844นี่อาจจะโจมตีถึง 2,000 นะผมแต่ว่าไม่มั่นใจเอาชัวร์ๆเลยดีกว่า เอาโจมตี3เสร็จเราสิครับงานนี้โอ้โห สบายโลน <laughs> เสร็จก่อมึงตายอย่าอยู่เลยทีเดียว โจมตี7นี่นะงับก็ให้มันจัดจัด10,000 <laughs> ได้แล้วด้วยผม มาสโตดอนซอรัสก็ชนะด้วยมาสโตดอนซอรัสของผมนะผมโอเค มาได้แล้วเจ้า mosasaur ยักษ์ใหญ่ โอ้โห ก็เป็น New Generation เลยนะผม <laughs> เรียกว่าแจ๋วแจ่มสุดๆอ่ะคลิปนี้ก็อาจจะไม่ยาวเท่าไหร่นะก็จัดกันไปสั้นๆอย่างนี้ก็แล้วกันนะเอางี้ป่ะเฮ้ยตีลีกแถมหน่อยดีฝ่าไหนๆก็ไหนๆนะ เพราะว่าแต้มก็สำคัญนะ <laughs> แต้มก็สำคัญจะจัดผมจะเริ่มประมาณนี้ก็แล้วกันเอาเป็นเจ้าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มาลุยกันดีฝ่านะครับผม ดูคู่ต่อสู้กันหน่อยก็แล้วกัน <laughs> ยังไงนกฉันก็ฟื้นขึ้นมาแล้วต้องซัดกับพวกแกกันซะหน่อยก็แล้วกันดูซิว่าเย็นนี้จะเป็นยังไงผมว่าเดือดจัดอะคอยดูโอ้โห 4,000 เลยอะ <laughs> โหดอะไรปานนี้ โอ้โหนี่เรามาเป็นเหยื่อลมมันแท้ๆเลยเนี่ย ป้องกันหนึ่งไว้ก่อนแหมยังไงก็ ไอ้เชื่อดิ ทำอะไรเราไม่ได้ง่ายๆหรอกอาเจปโลซอรัส <laughs> ชิปเลยชิปมากอันนี้ไม่ใช่ชิปธรรมดาชิปโป่งชิปเป่งเลย <laughs> มาโจมมาได้แล้วเอ้ยไม่โจมตีด้วยอ่ะด้วยเทคนิคอันแพรวๆของมัน ป้องกัน2ไว้ก่อนไม่ใช่ป้องกันเก็บไว้ก่อนนะผมมานี่มันป้องกัน1ด้วยอ่ะมันกลัวเราเหมือนกันนะถึงแม้พลังลบเราจะแค่400ก็ตาม <laughs> มันใส่แน่อ้าวไม่ใส่เว้ยเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอโอเค ถือว่าใจดีเฮ้ยลุงนี้โจมตี1ก็ดีอ่ะโอ้โหมี6เลยทีเดียวบ้าบอ บ้าบอที่สุดดูดิโจมตี6ไหม นี่มันโจมตี6นะผมเรายังมีสิทธิ์ชนะได้นะถ้าแกนนี้นะผมมีสแต็กอยู่ <laughs> โจมตี6จริงๆด้วยตายดีครับอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ทุ่นเลยตะกี้โจมตี1ก็ดีอ่ะคิดว่ามันจะป้องกัน1นะผม มา ยาวนี่ โจมตี1โจมตี2โจมตี3ไม่พอเห็นไหมตะกี้ถ้าโจมตี1ก็ดีอ่ะโจมตี4นะผมโอ้โห 4,000 เลยทีเดียวป้องกันต้องป้องกัน3เลยนะไม่ไหวนะผมมาตายเพราะตัวสุดท้ายเลือดน้อยมาก จบเจ็บดังตุ่ม <laughs> 4,000 นี่กูต้องโจมตีเท่าไหร่วะเนี่ยบ้าบอจริงๆเลยอย่างน้อยๆต้องโจมตี5มั้งเนี่ยโจมตี5 800ยังรับ damage ได้ทีหนึ่งมา ใส่เข้ามาได้แล้ว ดูซิมันจะกล้าใส่ไหมสำหรับเจ้านกเขียวตัวนี้โจมตีใส่โอเคโดนเข้าไปอีกหนึ่งตั้ม เรียบร้อยดาวนี่ไปแล้วนะผมมา สแกนบิแกน โชว์ให้มันเห็นว่าเรานี่กระจอกแค่ไหนไม่ใช่แข็งแกร่ง <laughs> 1 2 3 4โจมตี5ยิงด้วยอ่ะโจมตี5นะผมแล้วก็ป้องกันให้สุดเหนียวป้องกัน3นะผมมาวัดกันที่ตัวสุดท้ายนี่แหละใจใครนิ่งกว่าคนนั้นก็ชนะมา <laughs> เลเวล32เรือ 2,600 นะผมตะกี้ผมจำได้ผมต้องโจมตีมัน3ใช่ป่ะถึงจะถึง 2,600 ใช่ป่ะ ไม่มั่นใจเหมือนกัน 2,400 ละมั้งตะกี้โอเคโอเคยังไงต้องโจมตีเข้าสิดูสิ โอ้ยเทคนิคแพรวๆก็ต้องเสร็จเรานี่ เหลือ163เท่านั้น <laughs> โอเคมึงตายงานนี้ไม่รอดอย่างแน่นอนฉันจะไม่ปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดมือนี่นะเรียบร้อยนะผม โจมตี3มันได้แค่ 2,100 เองนะผมที่ผมเห็นแวบๆตะเกีย โอ้โหชนะได้แบบว่าซันไลก็ไม่ต้องใช้นะผมมันเกี่ยวกับซันไลไหมเนี่ย <laughs> โอเคโอ้โหแต้มทะยานเรียกว่าอยู่อันดับ71นะผมทีนี้ ได้100 mosasaur ก็ปลดล็อกลีกก็ยังตีชนะอีกโอ้โหอะไรจะดีขนาดนี้เรียกว่าสุดจัดจริงๆวันนี้ เราเอาเจ้าตัวนี้ แล้วก็เอาตัว นี้ ก็น่าจะ พอฟัดพอเหวี่ยงอ่ะไม่มั่นใจเท่าไหร่นะ ดูจากทรงแล้ว ไม่น่ารอดไม่น่าไหวอะตัวนี้โอเค น่าจะได้อยู่นะ คิดเอาไว้ว่าใช่ <laughs> มาลุยกันดีกว่า มาโอ้โหไม่ให้ดูโฆษณาคุณเนอเลยอ่ะที่ยังไม่ใจร้ายจะจัดเลยใช้นกยังไม่พอ <laughs> โฆษณามึงก็ไม่ให้ดู โอ้โห แต่มันมีแค่ damage นะเลือดน้อยยังไม่เท่าไหร่จริงถ้าเราใช้เทคนิคอันแพรวๆของเราก็พอที่จะล้มได้นะผม เก็บ stack ไว้ก่อนเลยเฮ้ยมีตัวที่เฮ้ย damage เกิน 1,500 ไหม ชิบหายแล้วไม่เกินโอเค <laughs> ไม่เกินเดี๋ยวเพื่อมันเปลี่ยนมาตุ้มเราตายเปลี่ยนจริงๆด้วยนะกูนึกแล้วเดี๋ยว <laughs> แต่มันเหลือหนึ่งเท่านั้น ยังอยู่ได้สบายโอ้โหจบแน่ <laughs> เรียกว่าเลหลังสุดๆ1 2 1แน่ใช้สูตรนี้เข้าไปงงอะเด้งงอะเด้ เอาแล้วเอาเพลาโนดอนไปไว้ตัวสุดท้ายเราชนะแน่นอน <laughs> ว่าเราเลเวล40เป็นไงคมด้วยเลเวลเข้าใจไหม ไอ้โจมตีมันก็ไปเลยเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆนะแต่เราจะสู้ตัว 2,200 ไม่ได้นะผมเพราะไม่เหลือ stack ไง <laughs> อย่าเหลือ3เท่านั้นแกจะทำอะไรฉันได้ปากกระชอนแสดงว่าคนนี้เป็น VIP นะผมยิ่งไม่ยอมปล่อยมันไปเด็ดขาด ต้องสังหารมันให้ได้ตะกี้แกก็ฝางฉันเที่ยวหนึ่งแล้ว ตอนที่ฉันจะปลดล็อก mosasaur ตะกี้มันเป็น bot นะ <laughs> มันเป็น AI นะแต่อันนี้มันเป็นคนใช่ไหมโจมตี1โจมตี2โจมตี3สบายผมมี1,077เหรอป้องกันไม่อยู่อ่ะทุกคน ป้องกัน1ไว้ก่อน <laughs> 1,077เรามี1,073บ้าที่สุดนี่แน่ ถ้าป้องกันอยู่จะป้องกันแล้วส่วนนะหน่อยเพราะเรามีต้อง5แต้มนะผมป้องกัน3เก็บไว้2นี่ส่วนได้สบายสบายเลยอ่ะ <laughs> ก็เลยต้องไปวัดตัวสุดท้ายอีกแล้วมา ดูซิว่ามันจะทำเช่นไร กล้าโจมตีเจ้าหัวงามไม่กล้าว่ะโอ้โหมันเหลือหนึ่งด้วยอ่ะโอ้โหนี่มัน เรียกว่าสูตรพลิกผิว พลิกแพ้วเลย <laughs> สูตรเหลือหนึ่งอีกแล้วมาเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งอะไรไม่สนเลยทั้งนั้นแหละโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่แล้วก็เอาเรารับได้สองทีเลยนะ1 2 3นะผม สบายเชื่อดิ เอาเสร็จโกดิครับงานนี้นี่นะเอาเด้ <laughs> ฉันเตือนกันแล้วใช่ไหม ว่าการที่แกเอาเทราโลดอนไปไว้ตัวสุดท้าย แกจะต้องพ่ายแพ้เพราะว่าเทราโลดอนที่ฉันแข็งแกร่งกว่าของแกยังไงล่ะ <laughs> โจมตีเซจะทำอะไรได้ ฮ่าแค่สกิดยังทำไม่ได้เลยดูเห็นไหม ตัวฉันนี่ไร้ซึ่งเลี้ยวรอยแห่งบาดแผล แกต้อง เจ็บใจแล้วก็พ่ายแพ้ไปซะนี่นะ 5,200 ฮ่าฮ่าชนะอีกแล้วเว้ยโอเค แรนโอ้โห เกือบจะ500แล้วเว้ยมี454 <laughs> โอ้ยอันดับที่63แล้วทุกคนโอเคผมจะไม่ยอมหล่นไปง่ายๆเพราะผมเชื่อเลยว่าพรุ่งนี้จะต้องดุเดือดมากๆนะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเรา พลาดโอกาสตกลงไปแหลงทองเมื่อไหร่เนี่ยผม มีประเด็นที่จะไม่ได้สูงมากอ่ะพอดีฝ่ายนะสำหรับช่วงเวลานี้นะผมก็ถือว่าสนุกมาก <laughs> พูดเลยสนุกมากได้ปลดล็อกแล้วก็ได้ตีลีกด้วยนะผมแล้วก็อยู่ในอันดับที่สวยล้นทุ่มได้นกไปตัวมาโอเคทุกคนโอ้โหได้ JW อ่ะไปจริงแล้วนะสำหรับช่วงเวลานี้นะใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับผมแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งให้พี่ป๊อปด้วยแล้วก็ที่สำคัญสุดๆเลยขอบคุณทุกคนที่กดติดตามไปละ See you again ทุกคนเฟนดายังเล่นเยอะ <laughs> ไปแล้วไฟ